สวัสดีครับผมณคัชรินทร์นะครับวชิรวงศ์ภิญโญนะครับดร.เหน่งนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่ไปเจอปัญหาเช่นกันคือเด็กยุคใหม่นะครับเราไปเจอปัญหาว่าเด็กยุคใหม่อาจจะความสามารถในการเข้าสังคมยากไม่เหมือนยุคเรานะครับงานบวชงานแต่งเราไปหมดงานวัดงานบ้านเราช่วยเหลือเขาหมดบ้านติดกันจัดงานอะไรเราก็ไปช่วยเหลือเขานะครับเด็กยุคใหม่แม้กระทั่งงานบ้านตัวเองจัดงานนะครับลูกหลานก็ยังนอนอยู่ในห้องแล้วไม่ออกมาช่วยด้วยซ้ำไปนะครับไม่ช่วยรับแขกไม่ช่วยถ่ายรูปไม่ช่วยงานไม่ช่วยยกของไม่ช่วยยกมือไหว้ญาติพี่น้องอยู่ในห้องแล้วเล่นเกมมือถือโดยไม่สนใจผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นญาติพี่น้องสมัยก่อนเราจัดงานเนี่ยเราต้องการเชิญญาติพี่น้องมาร่วมกันมาสังสรรค์กันไปในตัวทำให้ลูกหลานได้เจอญาติพี่น้องในวงตระกูลทั้งหมดความสามารถในการอยู่ในสังคมสมัยก่อนจึงมีบริบทเหมือนสังคมใหญ่มีความเข้าใจมีการมองหน้ากันคุยกันเห็นหน้าสังเกตหน้าทำให้เรามีความเข้าใจคนในสังคมมากขึ้นเราเข้าใจพ่อแม่พี่น้องญาติกันมากขึ้นยุคปัจจุบันเด็กยุคใหม่สังคมก้มหน้าเล่นมือถือจึงไม่เข้าใจบริบทหน้าคนอื่นไม่เคยเข้าใจในการมองหน้าคนอื่นว่าเขาคิดยังไงมีความรู้สึกอย่างไรไม่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นนี่คือปัญหาสังคมในยุคปัจจุบัน เด็กยุคใหม่นะครับจะไม่ไปงานสังคมเด็กยุคใหม่จะไม่เข้าสังคมเด็กยุคใหม่ ชอบอยู่คนเดียวครับเก็บตัวเพราะนั้นเด็กยุคใหม่จึงมีปัญหาความป่วยเป็นโรคซึมเศร้าสูงมากๆเลยนะครับ นี่เป็นห่วงจริงๆกับลูกหลานในยุคใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ นะประเทศนะ หลายประเทศวันนี้นะฮะ อย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็ดีอะไรก็ดีนะฮะเขาเองก็เปลี่ยนนะครับจากงาน research พบว่าเด็กของเขาเนี่ยเรียนผ่านแท็บเล็ตเรียนผ่านพวกนี้ส่งผลเสียต่อพฤติกรรมหลายอย่างโดยเฉพาะการอ่านหนังสือและความสามารถในการเขียนหนังสือเขาต่ำลงทันทีเขาจึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับฝึกเด็กลูกหลานของเขาเลิกนะฮะนโยบายรัฐมนตรีว่าการในยุคปัจจุบันของเขาเนี่ยเลิกแท็บเล็ตนะครับหันมาให้ลูกหลานคัดด้วยดินสอแล้วก็ลบด้วยยางลบเหมือนเดิมเพื่อพัฒนาฝีมือทักษะการเขียนการอ่านใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ฝึกในด้านของการเข้าสังคม นะเด็กของเรานะฮะขาดหมดสังคมเข้าไม่ได้ไม่ไปงานสังคมไม่ช่วยเหลือสังคม สังคมในอนาคตอยู่ลำบากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับอย่าว่าแต่เขาไม่เลี้ยงเราเลยครับ เขาจะอยู่กับใครก็ยังอยู่ยากเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสงสารลูกหลานนะครับฝึกลูกฝึกหลานด้านเข้าสังคมนะเยอะๆพาลูกพาหลานตั้งแต่เล็กหัดเข้างานสังคมอย่ารำคาญเขา อย่าเห็นเขาดื้อครับพาเขาไปเล่นกับลูกหลานไปเล่นกับญาติวงศาคณาญาติสังสรรค์กันเขาจะได้เข้าสังคมเป็นนะครับโตขึ้นเขาจะได้รู้สึก นะรู้จักสังคมฉลาดทันสังคมเข้ากับสังคมทุกสังคมได้หมดขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับพัฒนาร่วมกันครับสวัสดีครับ